มูลนิธินะฮะพัฒนาเครือข่ายเอสนะฮะภาคอีสานครับท่านผู้ชมครับร่วมกับองค์นะครับขออภัยร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองท่าบ่อนะฮะจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับที่มีต่อแรงงานข้ามชาติในเรื่องของคิดบวกกับแรงงานข้ามชาติครับ ที่ห้องประชุมอาคารสามเทศบาลเมืองท่าบ่อหนองคายครับนายอมรวิทย์เปียผ่อง รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าบ่อได้เป็นประธานเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อแรงงานข้ามชาตินะฮะมุ่งเน้นในเรื่องการลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติส่งเสริมความร่วมมือในการดำเนินการให้บริการที่เป็นมิตรสำหรับแรงงานข้ามชาตินะฮะ สำหรับมูลนิธิพัฒนาเครือข่ายเอดส์ภาคอีสานเนี่ยมีบทบาทการดูแลและลดอัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ ในแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยนะฮะและส่งผลต่อการลดอัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านโดยใช้กระบวนการสื่อสารเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเพิ่มการเข้าถึงบริการและข้อมูลด้านสุขภาพและการเกิดนโยบายที่เอื้อต่อสภาวะสุขภาพของแรงงานข้ามชาตินะฮะดังนั้นมูลนิธิพัฒนาเครือข่ายเอดส์ภาคอีสานเนี่ยจึงร่วมกับองค์กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองท่าบ่อหนองคายได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อแรงงานข้ามชาติขึ้นในครั้งนี้นะครับเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยรู้จักและเข้าใจ ในการดำเนินการฟ้ามิตรสองนะฮะในอำเภอเมืองท่าบ่อหนองคายเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานระดับนโยบายและการปฏิบัติใน ในการดำเนินงานนะครับเพื่อพัฒนาแนวทางในการดำเนินงาน เรื่องของการบริการที่เป็นมิตรสำหรับกลุ่มแรงงานข้ามชาติโดยจัดให้มีกิจกรรมการบรรยายพิเศษเรื่องคิดบวกกับแรงงานข้ามชาติมีเจ้าหน้าที่ภาคสนามมูลนิธิพัฒนาเครือข่ายเอดส์ภาคอีสานเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้ด้วยครับ